เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยตัวยาวเหมือนเปรตเลยโอ้ย
ฉันจะทำให้แกพูดว่า ภูมิใจแค่ไหน มึงกับกู ดังนั้นจงตื่นอยู่เสมอ แค่เพียงพอที่จะเห็นทางของกู
เฮ้ย โอ้ยหน้าอย่างหลอนเลยอ่ะ โอ้ยตาขาวๆได้อยู่ข้างในโอ้ยบนหยาด้วย
ทางของกู เหนื่อย
ปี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 ปะปะปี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 ปะปะปะจับมือฉันสิไม่ต้องอายหรอกนะไม่ต้องอายหรอก
อ้าว ปีปี
ปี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 ปะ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 ปีปีจับเลยจับเลยมือจะอย่าไปล้างเลย
เออ
เอาทำไมไม่ล้างมือลายบักแตงโม